โอ้โหวันนี้มาก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทุกคนนี่ครับเพิ่นก็หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ นี่ครับมาแล้วก็จะเข้าไปที่พระปรางของวัดอรุณนะครับทุกคนนี่ครับ เต็มเนาะส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเที่ยวเมืองไทยที่มาเที่ยววัดอรุณนี่ครับนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหมองนี่ก็ แบบเต็มคาราเบลครับด้านนี้ นี่ครับพี่น้อง ยามค่ำคนก็มาหลายเนาะ ซึ่งคลิปก่อนบ่าวนัดก็ได้พามาช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ครับ แต่วันนี้ก็กลับมาใหม่นะครับทุกคนครับเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ โอ้โหหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย Excuse me โอ้โห ด้านนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ชุดไทยทั้งนั้นนะครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ มาถ่ายรูปกับพระปรางวัดอรุณครับ อือหือ ว้าว สวยสวยครับพี่น้องครับภาพยามค่ำเนาะนี่ครับ อือหือช่างสวยงามซะเหลือเกินแต่ <laughs> ตอนนี้ย้อนแสงแน่สักหน่อยครับ เห็นไหมเนาะ โอ้โห นี่พี่น้องบุญนะครับงามเด้พระปรางวัดอรุณในยามเย็นนี่ครับ นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับส่วนมากครับที่มาเที่ยวตอนนี้ครับพี่น้องครับเป็นฝรั่งครับ <laughs> ด้านนี้ก็ใช่นะครับนี่ครับเป็น ชาวต่างชาติครับ แต่เห็นไกลๆตรงกลางสีขาวๆนั้นบ่าวนัดก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เบื้องไปเบื้องมากกับขายมองสอมกังฟูแบบนางจีนเนาะพี่น้องนะครับ สีขาวๆนะครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บ่าวนัดจะขอพาทุกคนมาย่างมาเที่ยวมาส้มในช่วงค่ำครับ โอ้โห แค่มุมนี้ก็สวยงามครับนี่เป็นบ่าวฝรั่งมาถ่ายรูปครับ <laughs> วัดนี้ก็มาบ่อยเด้อครับพี่น้องมาดูก็ห้ามเบื่อนะครับ นี่ครับ ชุดไทยล้วนๆครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ ช่วงค่ำเนาะนี่ครับ ตอนนี้เป็นช่วงค่ำนะครับ เกือบหกโมงเย็นครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆครับ ป้าเป็นหนุ่มตีเป็นสาวมวย แต่ด้านนี้เต็มๆครับทุกคนด้านทางเข้ามาจากท่าเรือนี่ครับนี่ครับ ป้านี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์เนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ โอเคเรามาด้านนี้กันดีกว่านี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับด้านนี้เป็นทางเข้าสู่พระปรางนะครับ โอ้โหสวยๆครับนี่ครับ
Thank you。
รอบค่ำนี้จะเป็นอย่างไรเนาะครับ บ่าวนัดก็ไม่เคยมารอบค่ำนะครับก็เคยมาแต่ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ครับตอนนี้ก็เกือบหกโมงแลงนะครับ ป้าพี่น้องครับโอ้โห มารอบนี้คนก็หลายนะครับนี่ครับ ป้าก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เกือบหกโมงแลงนะครับโอ้โห ปาตีโทปาตีโท พี่น้องเอ้ยเบิ่งเลยครับ คนมาเที่ยวเมืองไทยช่วงปลายปีเนาะนี่ครับช่วง high season พอดีครับนี่ครับ เป็นหนุ่มตีเป็นสาวมวยครับพี่น้องนี่ครับงามเด้ครับนี่ครับ ช่างเข้ากันเนาะกับพระปางกับชุดไทยนี่ครับนี่ครับ โอ้โหด้านนี้ก็เต็มเต็มครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับ ด้านบนคนเยอะจริงๆครับพี่น้องด้านเทิงนี่ครับเต็มครับแต่ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้ครับโอเค น่าจะขึ้นได้แล้วครับตอนนี้ นี่ครับ โอ้โห มารอบนี้คนก็หลายนึกว่า ตอนเย็นจะไม่มีคนครับ เอาขอขึ้นมาชมนะครับทุกคน นี่ครับพี่น้องนี่ครับว้าวนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ มารอบนี้ก็เป็นนางฟ้าทั้งนั้นครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยสวยๆครับนี่ครับ เห็นบอเห็นบอ นี่ครับพี่น้อง อือหือนี่ครับ ป๊าดวันนี้ก็หลายเนาะพี่น้องนี่ครับ คลิปก่อนก็หลายคลิปนี้ก็หลายครับนี่ครับพี่น้อง โอ้โหงามเด้ครับว้าวนี่ครับ <laughs> เป็นสาวมุสลิมครับ <laughs> มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยววัดอรุณครับ อือหือ โอ้โหพี่น้อง สวยจริงๆนะครับนะครับ กลางลมกลางคันจ้องเนาะ ตอนนี้ตามแหล่งท่องเที่ยวนะพี่น้องก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นกับมาเที่ยวเมืองไทยสู้มือนะครับ เมืองไทยก็เต็มไปด้วยมองท่องเที่ยวครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เป็นมหานครที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายที่สุดครับ รายงานโดย Euro Monitor International ครับ เป็นว่าเมืองไทยนี้ครองแชมป์ครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับพี่น้องสวยสวยโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ อันนี้แค่แจเดียวด้วยพี่น้องอันนี้แค่มุมเดียวนะครับก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ มาแต่งชุดไทยที่เมืองไทยครับ ป๊าดด้านนี้เต็มเต็มครับทุกคนนี่ครับ อือหือนี่ครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มทุกคนก็มีแต่ความสุขนะครับนี่ครับ ไม่คิดว่ารอบค่ำคนก็จะมาเนาะ ลมเย็นจอยๆลมเย็นบ่อยๆครับ กรุ๊ปทัวร์ครับคิดว่าเบื้องหน้าเบื้องตาแล้วน่าจะมาจากแถวปูตานครับนี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ นี่ครับ อ๋อแต่เบื้องโตหนังสือแล้วเป็นตัวจีนครับนี่ครับ เป็นตัวจีน นี่ครับพี่น้องสาวมวยครับสวยสวยครับนี่สาวมวย โอ้โหช่างสวยงามซะเหลือเกินครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหวันนี้ก็ถือว่าล้นหลามครับทุกคนนี่ครับ แต่คุณพี่ไลฟ์สดเสียงดังซะเหลือเกิน <laughs> เป็นคนจีน <laughs> โอ้โหพี่น้องเอ้ย ซุกเจอซุกเจอเนาะนี่ครับ ถ้าเผื่อวางเนาะก็ต้องขอเชิญโซนเนอะขอเชิญมาเที่ยวมาส้มอยู่ที่วัดอรุณครับมาย่างเบิ่งภาพบรรยากาศก็ได้ครับนี่ครับพี่น้อง ขอลงมาชมสาวมุสลิมแป๊บครับนี่ครับ สวยสวยนะครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับ เป็นสาวมุสลิมนะครับนี่ครับ อือหือ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับนี่ครับ เป็นสาวมุสลิมมาแต่งชุดไทยอยู่ที่วัดไทยครับนี่ครับ นี่ครับ <laughs> สวยสวยสวยครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ว้าวนี่ครับ <laughs> โอ้โหน่ารักจริงๆครับ <laughs> ด้านนี้จะเป็นอย่างไรเนาะด้านนี้ครับพี่น้องนี่ครับ
ถ้าถ่ายแล้วจะเห็นยอดหน่อย
ช่วงค่ำคนกันหลายเนาะช่วงค่ำครับ มุมนี้คนก็เต็มครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ สุดยอดเนาะ ขอขึ้นมามุมนี้เนาะ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหวันนี้ก็มาอย่างล้นหลามนะครับนี่ครับ ขอขึ้นแป๊บขอขึ้นแป๊บครับ ตอนนี้ขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหด้านนี้ก็เต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวนะครับทุกคนนี่ครับ ป๊าดนอนนี่ครับ มุมนี้คนกระหลายนะพี่น้องนี่ครับนี่ครับ ด้านทางเข้ามานี่ครับป๊าดนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเฮงคำเพิ่นก็เฮงมาเนาะนี่ครับมาจากทางหลังของวัดอรุณครับ ถ้าตรงไปก็จะมีหานชาวชุดไทยครับด่านพูนครับ หลังวัดอรุณนะครับอือหือนี่ครับ เป็นสามมุสลิมครับพี่น้องครับ ป๊าดเนาะนี่ครับ หลายเนาะพี่น้องนี่ครับเต็มครับด้านเทิงก็ใช่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับพี่น้อง ไม่น่าเชื่อว่าคนจะมาเนาะ มาเที่ยวซุ้มือครับนี่ครับ อือหือ เยอะจริงๆวันนี้นะครับพี่น้อง ว้าวนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหเมื่อเห็นแล้วก็มัดคำเสียว่าอีแล้วเช่นเคยเลยพี่น้องนี่ครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆชุดไทยทั้งนั้นครับ บางคนก็จะขึ้นไปทางด้านเทิงครับ ตามคางนะครับพี่น้องตามด้านคางก็เต็มครับนี่ครับ โอเคเนาะ มุมนี้ก็ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ นี่ครับ ที่ฟังเสียงว่าเออก็มีทั้งคนจีนมีทั้งเวียดนามครับ ที่ฟังเสียงว่านะครับ ด้านนี้จะเป็นอย่างไรเอ่ยด้านนี้ นี่พี่น้องด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับสวยสวยนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มเต็มครับทุกคนนี่ครับ อือหือนี่ครับ ว้าวนี่ครับ งามดีครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนะครับ ด้านเทิงก็สวยสวยครับนี่ครับ นี่ครับเป็นสาวมุสลิมครับ โอ้โหช่างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีฟ้าเนาะนี่ครับพี่น้อง เป็นกรุ๊ปทัวร์ธงสีฟ้า มาจากไหนกันเอ่ย นี่ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ ขอขึ้นมามุมนี้ดีกว่า โอเคขอขึ้นมามุมนี้นะครับ ป้าพี่น้อง มุมนี้คนกระลายครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ว้าวด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมครับอือหือ สวยสวยครับทุกคนนี่ครับเป็นสาวมุสลิมเนาะนี่ครับสามสาวครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้ถือว่า วันนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่านางฟ้าครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับงามที่เป็นสาวฝรั่งเนาะนี่ครับ อือหือ มามา ว้าว สุขใจสุขใจครับ แต่ส่วนมากเพื่อนก็ชอบมามุมนี้ครับเพราะว่ามุมนี้มันไม่ร้อนครับมุมนี้ครับ นี่ครับพี่น้องด้านครับเต็มเต็มครับด้านนี้ นี่ครับมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บนะครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นนางฟ้าทั้งนั้นครับทุกคนนี่ครับ สุขใจสุขใจวันนี้ เอา ขอขึ้นมาชมภาพมุมนี้ก่อนเนาะแล้วก็จะได้ก้าวล่าครับ ขึ้นมาแป๊บนะครับทุกคน ปาดขึ้นมาก็เต็มคาราเบลอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ครับ ว้าว สุดยอดจริงๆครับพี่น้องนี่ครับงามเด้ครับ <laughs> ก็มีแต่คนสวยๆนะพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ เยอะจริงๆครับชุดไทยนี่ครับ โอ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ครับ
Oke, kita kayaknya harus.
อือหือไม่เห็นแล้วกันเมื่อคำสิบรรยายเด้อครับ ว้าว สวยสวยสวยวันนี้ สุขใจสุขใจวันนี้นี่ครับด้านนี้ก็มาไลฟ์สดครับเป็นคนจีนครับพี่น้องมาไลฟ์สดนะครับนี่ครับ ป๊าด โอ้โห นี่คือช่วงค่ำนะครับทุกคนนี่คือช่วงค่ำนะครับช่วงค่ำคนก็มานะครับมันไม่ร้อนครับนี่ครับ ป๊าดช่างสวยงามซะเหลือเกิน โอ้โห นี่พี่น้องเป็นสาวฝรั่งสวยสวยครับโอ้โห ช่างสวยงามซะเหลือเกินครับ อยากถ่ายตรงๆก็เกรงใจครับอยากถ่ายหน้าตรงๆก็เกรงใจ โอ้โห ฟ้าพี่น้องนะครับงามเด้ครับโอ้โห สวยจริงๆดังนางฟ้าเนาะนี่ครับ หวังว่าคลิปนี้ เอฟ ซี คนไทยจะมีความสุขนะครับนี่ครับ ที่ไม่เห็นเหล่านางฟ้า เต็มวัดอรุณวันนี้นี่ครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่านางฟ้าและเทพบุตรเนาะ มาเที่ยววัดอรุณครับอย่างล้นหลามครับพี่น้องครับ เนาะนี่ครับ ด้านเทิงก็เป็นบ่าวฝรั่งครับโอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้ โอ้โห สวยสวยสวย นี่พี่น้องเพลงค้ำเพื่อเพลงมานะครับนี่ครับป๊าดนอนนี่ครับยิ่งค่ำยิ่งมานะครับนี่ครับ อือหือวันนี้เยอะจริงๆวันนี้นี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โหสุขใจสุขใจ อือหือ นี่พี่น้องไปนะครับด้านทางเฮาเนี่ยครับเต็มครับโอ้โหวันนี้ ถือว่าล้นหลามครับถือว่าเต็มคาราเบลครับวันนี้นี่ครับ หนุ่มจีนนี่มาบ่อยน้อยครับ <laughs> เป็นหนุ่มจีนมาไลฟ์สดครับ <laughs> โอ้โหวันนี้ บอบนัดก็สุขใจอีกทริปนะครับ วันนี้ก็สุขเจอสุขใจหลายครับมาเห็นแล้วก็เมื่อคำสีเว้าเมื่อคำเสียบรรยายด้วยพี่น้องนี่ครับถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเล่นเซิร์นจากเจอจากใจเด้อขอเซิร์นเธอมาเที่ยวเมืองไทยขอเซิร์นเธอมาเที่ยวที่วัดอรุณขอเซิร์นมาแต่งชุดไทยครับนี่ครับ ถือว่าสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นสาวมวยพี่น้องสวยสวยครับโอ้โหวันนี้ เยอะจริงๆครับนี่ครับพี่น้อง อือหือ สุขใจสุขใจ
啊，太原一直配对的，现在它的温度多少？三十多度啊，三十多度。一号的你来没拍着的宝贝们，抓紧去看看亮度啊！咱们。
<laughs> เป็นอยู่เบอร์เนาะ <laughs> เพิ่นมาไลฟ์สดกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการไปหาถ่ายคลิปนะพี่น้องต่อไปต้องขอตัวเด้อบัดนี้ขอตัวกลับบ้านครับ ด้านนี้ก็เป็นทางไปท่าเรือครับเป็นท่าเรือจะห้ามไปที่ท่าเตียนครับด้านนี้ <laughs> ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มครับ นี่ครับสีขาวๆนี่คืออะไรเอ่ยครับ <laughs> โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้สบายดีเด้อสวัสดีนะครับ ขอตัวก่อนนะครับจะกลับบ้านแล้วเด้อ